สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่เคารพครับวันนี้วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2023 นะครับวันนี้ศาสนจักรที่เราระลึกถึงนักบุญออกุสติน พระสังฆราชและนักปราชญ์พระศาสนจักรนะครับ วันก่อนเราได้พูดถึงนักบุญมอนิกาผู้เป็นมารดาของท่านนะครับ นักบุญออกุสตินเกิดที่ ตากัสเตในแอฟริกาในคริสตศักราช 354 ท่านได้แสวงหาความจริงอย่างไม่หยุดหย่อนจนกระทั่งได้กลับใจมารับความเชื่อรับศีลล้างบาปจากนักบุญอัมโบรสที่เมืองมิลาน ท่านได้กลับไปยังบ้านเกิดเจริญชีวิตแบบนักพรตและต่อมาได้รับเลือกเป็นพระสังฆราชแห่งเมืองฮิปโปตลอดเวลา 34 ปี ท่านได้ทำหน้าที่ผู้อภิบาลสัปบุรุษอย่างดีเยี่ยมโดยการเทศสอนและเขียนหนังสือ ท่านได้ต่อต้านผู้ที่ถือผิดความเชื่ออย่างกล้าหาญและอธิบายข้อความเชื่ออย่างรอบคอบโดยงานเขียนของท่านนั้นท่านถึงแก่กรรมเมื่อคริสตศักราช 430 นะครับ อันนี้ก็เป็น ประวัติย่อๆนะครับทีนี้มาดูบทเขียนของท่านนะครับจากคำสารภาพซึ่งมีชื่อเสียงมากนะครับท่านได้สำนึกในความ ละเลยในการปล่อยปละชีวิต ในตอนวัยหนุ่มนั้นและก็ก่อนที่จะกลับใจ ท่านบอกไว้ในหัวข้อบอกโอ้ความจริงนิรันดรความรักเที่ยงแท้ และองค์แห่งความรักนิรันดร หลังจากที่ได้รับ การตักเตือนให้กลับมาเป็นตัวของตัวเองข้าพเจ้าก็มองเข้าไปในส่วนลึกของหัวใจโดยมีพระเป็นเจ้าเป็นผู้ชี้ทางและข้าพเจ้าก็สามารถทำได้เพราะ พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยเหลือข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้ามองลึกเข้าไป ก็แลเห็นด้วยดวงตาแห่งวิญญาณว่าเหนือดวงตาแห่งวิญญาณและเหนือจิตวิญญาณ เป็นแสงสว่างที่ไม่เปลี่ยนแปลงของพระองค์ มันไม่ใช่แสงสว่างธรรมดาที่เห็นได้ด้วยตาหรือแสงชนิดเดียวกันที่มีความสว่างมากขึ้นไปอีกเช่นแสงสว่างประจำวันธรรมดาที่สว่างยิ่งขึ้นจนสามารถส่องสว่างไปได้ทุกหนแห่ง แต่แสงสว่างของพระองค์ไม่ใช่แบบนั้นมันต่างกับแสงที่กล่าวถึงทั้งหมดนี้ มันไม่ได้อยู่เหนือความรู้สึกนึกคิดของข้าพเจ้าเยี่ยงน้ำมันลอยอยู่เหนือน้ำ หรือฟ้าอยู่เหนือโลกแต่มันลอยล่องต่อไป มันเหนือข้าพเจ้าเพราะได้สร้างข้าพเจ้ามาและข้าพเจ้าต่ำกว่าเพราะถูกสร้างขึ้นมาผู้ที่รู้จักความจริงเที่ยงแท้ก็รู้จักแสงสว่างนั้นดี ข้าพเจ้าพยายามหาทางรวบรวมพลังที่สำคัญมากสำหรับการร่วมสุขกับพระองค์แต่ข้าพเจ้ากลับไม่สามารถพบมันจนกระทั่งได้สวมกอด คนกลางระหว่างพระเป็นเจ้าและมนุษย์คือพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเหนืออยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ซึ่งพระเป็นเจ้าทรงอวยพระพรเป็นนิจ ผู้ทรงเรียกข้าพเจ้าโดยตรัสว่าเราคือหนทางความจริงและชีวิต ผู้ทรงนำอาหารที่ช่วยให้มนุษย์เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์มาประทาน แต่ข้าพเจ้าไม่มีกำลังที่จะรับไว้พระวจนะได้ทรงบังเกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อให้พระปรีชาญาณ ซึ่งเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเป็นเสมือนน้ำนมให้วิญญาณของมนุษย์ที่เหมือนเด็กอ่อนได้ดื่มกิน ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นคำสารภาพของนักบุญออกุสติน หลังจากที่ท่านได้กลับใจหลังจากที่ได้ สำนึกในความ ละหลวมละเลยในชีวิตของท่านที่ผ่านมา ในสมัยที่ท่านยังมีวัยหนุ่มอยู่นั้นก็ได้ รำพึงถึงพระเป็นเจ้า และได้รับพระพรที่จะเข้าใจที่จะรู้จัก และก็ท่านก็รู้ว่า ผู้ที่สำคัญที่สุดชีวิตในชีวิตของท่านก็คือองค์พระเยซูเจ้าที่ท่านจะต้องเรียนแบบและท่านก็เป็นคนฉลาดเฉลียวนะครับเป็นผู้ที่มีสติปัญญาท่านจึงเป็นนักปราชญ์พระศาสนาจักรด้วยนะครับเป็นพระสังฆราช ได้รับเลือกนะหลังจากที่กลับใจแล้วนะครับมาอยู่ในอารามมาตั้งเป็นคณะนักพรตก็ได้รับเลือกเป็นสังฆราชและก็ปกครองดูแลอภิบาลบรรดาคริสตชนนั้นให้เข้าใจให้มั่นคงในความเชื่อและก็เข้าใจในความ รักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้าทรงมีต่อ มนุษย์นะครับ นักบุญออกุสตินนะถ้าเรา ศึกษาประวัติของท่านดีๆเราจะเห็นว่า สิ่งที่ท่านเขียนสิ่งที่ท่านเล่าให้ฟังหรือว่าบอกหรือสอนเนี่ยท่านสอนออกมาจากชีวิตจริงของท่านจากประสบการณ์ที่เคย ไม่รู้จักพระเจ้าที่เคยไม่สนใจพระเจ้าแต่ว่าหลังจากที่ได้รับพระพรแล้วได้รับพระเมตตาจากพระเป็นเจ้าแล้วหลังจากรู้จักพระองค์แล้วท่านก็กลับเป็นคนละคนเลยก็หันมาแล้วก็เป็นผู้ที่จะต้องนำเอาความรักเอาความรู้ที่ท่านมีนั้นไปยังผู้อื่นท่านจึงเทศสอนแล้วก็พยายามจนสุดชีวิตของท่านดูแลอภิบาล บรรดา สบุรุษบรรดาคริสตชนที่อยู่ในความดูแลนั้นอย่างดีที่สุดนะครับเป็นแบบอย่างของการ กระทำ ที่แท้จริงในชีวิตที่ออกมาจากส่วนลึกออกมาจากวิถีชีวิตประจำวันของท่านนั่นเองไม่ได้มาจากทฤษฎีใดๆแต่ว่ามาจากประสบการณ์โดยตรงของท่านที่มีต่อพระเป็นเจ้าที่ได้รับพระพรและพระสถานและพระเมตตาจากพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเราให้ ขอนักบุญออกัสติน ได้เสนอวิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อเราจะได้มีความเชื่อมีความมั่นใจและมีความรักในพระเป็นเจ้าและรักในเพื่อนพี่น้องทำดีกับทุกๆคน เสมอตลอดไปนะครับในทุกๆวัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด